สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Melody คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็แน่นอนว่าวันนี้จะมาเล่นตัวนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้ครับผม พิ้งค์สเตลล่า นะครับผมซึ่ง พิ้งค์สเตลล่า ที่ผมวันนี้ที่เราจะมาเล่นก็จะเป็นแบบอ่าเราจะเล่นแบบ tag team กันนะครับผมซึ่งทีมก็ผมจัดไว้เรียบร้อยนะครับผมก็ เรามาอ่านความสามารถพิเศษของ พิ้งค์สเตลล่า ก่อนนะครับผม ความสามารถพิเศษของ พิ้งค์สเตลล่า จะเป็น skill ของทีมนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างโล่และสามารถสร้างให้เพื่อนได้นะครับผมคือถ้าเกิดเราทอยและทั้งที่ เอ่อเป็น turn ของเรานะโล่ก็จะผลิตขึ้นมาแต่ว่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคือการโกงราคานะครับผมเพิ่มค่าบันทางที่แพงขึ้นนะครับผมส่วนอีก skill นึงก็คือเมื่อทอยต่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักในพื้นที่แบบของฉันแบบสุ่มแล้วโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่มีผลต่อฉัน นะครับผมส่วนที่เครื่องรางที่เราจะพกไปก็จะเป็นตามนี้นะครับผมผมจะไม่บอกนะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะโอเคครับผมก็มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเล่นกันเลยคือด่านที่เราจะเล่น ถ้าเป็น arena ก็เล่นได้นะแต่ว่าโอกาสเจอนาเดียจะสูงก็เลยว่าจะขอผ่านก่อนละกันนะครับผมเราจะไปเล่นด่านนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นไอ้ด่านอ่า นี่ครับผมเจ็ดตัวป่วนไม่ก็เป็นแผนที่ของเล่นเนาะโอเคนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมตาแรกก็จะโอ้โหบีโธเฟนกับเวลาที่ถูกปลุก Oh my goodness ล้อเล่นปะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเวลาที่ถูกปลุกก็จะเป็นโอ้โหโล่ โอ้โหเอาโล่มาเล่นเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนอือฮึ ให้ตายสิทำไมวันนี้เจอแต่ยากๆเนี่ยพ่อ โอเคครับผมสร้างครับมา เราจะมาตรงนี้ โอเค สองครับ เป็นสี่โอ้โหอ้าวไม่ได้ใส่หมวกมาด้วยอ้าวลืม โอเคช่างเถอะไม่เป็นไรมาต่อไปตามบีโทครับ บีโทจะใส่เป็นอ่าหมวกสงกรานต์เนาะ ก็น่าจะเล่นวิกยากมีวิธีเดียวคือเราต้องล้มนะเราเราต้องล้มอ่ะ อืม โอเคมาดูบีโทเฟนก่อนนะครับผมบีโทเฟนจะใส่เป็นหนึ่งสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนออฟสร้างแลนด์มาร์คสองถุงมือไททันออฟเที่ยวเกมเอ่ออะไรชนะเกมโบนัสสามตุ๊กตาเนวนาออฟตัดหนังฟ้าและสี่หมวกสงกรานต์ออฟทออฟทอเบิร์น ออฟตีเกียร์ทั้งนั้นเลย ส่วนผมก็อืมปกติทั่วไปเนาะ สร้างไหมสร้างไม่ออกครับทอยสี่ครับ โอเคเดี๋ยว นี่เลยอย่างนี้ ทอยสองครับ ทอยสองออกโอ้โห ทอยสองออกเก้า พระเจ้าโอเคเด้งออก โอเคจบเทิร์นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ก่อน เดี๋ยวขอดูเวลานะครับผมเวลาใส่จี้เป็นหนึ่งก็หญิงแบบจรวดเวลาออฟป้องกันสองรหัสจอกกรอออฟฟรีค่าธรรมเนียมสามหมวกวินจาวาเลนไทน์ออฟตัดนางฟ้าและสี่โลสะท้อนกับออฟทอยดับเบิลอือหือ โอเคเดี๋ยว เราจะต้องทำให้เวลาไม่ได้ไม่ต้องไม่ได้แปลงร่างแต่ปัญหาคือแม่งใส่โล่มาเนี่ยแหละโอ้โห โอเค สั่งครับ อ่าซื้อต่อ คอนเสิร์ตไม่ได้อ่าฮะ กิวทีมออกครับอ่าเดี๋ยวเราจะ มาตรงนี้ รับพันนางฟ้ารับไป ใช้ทำลายทิ้งซะ โอเค ก็จะยากอยู่เหมือนกัน อ่า อีกฝั่งออโต้แล้วโอเคทอยหกครับ ไป เฮ้ย โอ้โดนมันเน่าเน่าบนหัว อ๋อมัน support ทีมอุ้ยน่ากลัวเนี่ย โอ้มัน support คือเป็น support กันกันละกันอะเอาจริง โอ้โหเลือกที่จะสร้างอะไรมา ครับ สองครับ เก้าโอ้ย โอเค โอเคสร้างให้เพื่อนครับผมโอเค เอาละพูดได้เลยเละ ยังไงก็เละแล้ว auto ด้วย โอเคคอหกครับหกหรือเจ็ดก็ได้ โอเคได้อยู่มา โอ้ถ้าเกิดเอามิเนียนมานะว่ามันอะจริง ถ้าเอามิเนียนมาแบบคือถ้าเกิดผมเอามิเนียนมาเอากับดัก spy มาวางตรงถ้ำแห่งฝันร้ายอะ โอ้จะมันกว่านี้อีกตั้งเยอะเลย อืม หัวใจ กลับมามั้งเนี่ยเออ เดี๋ยวผมเจอ นี่คือตอนนี้คือเวลามันมีนี่ไงประเด็น ครับ มะนาวบนหัวหนักอะจริง ที่ แรงหน่อยนะ <laughs> แพงอยู่แพงอยู่ทอยผมจะทอยสิบสองครับ โอเค เอาละแล้วก็เราจะวางไว้ตรงนี้ ทอยสิบสองครับอือฮึแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ทอยแปด เพราะว่า ถ้าเวลาแปลงเดี๋ยวเราต้องคือเราต้องอ่านจังหวะด้วยนะถ้าเวลาแปลงร่างนี่คือแบบอ่าเราต้องดูด้วยว่าเวลาจะแปลงร่างตอน ต้องสร้างสามหลังดิเอ่อตอนนี้คือจังหวะที่เวลาจะแปลงร่างได้ละ ทอยหกครับ มาลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ เย้ โอ้โห เราไปไหนอะน้อง ไปแม่เลยครับ เราจะฆ่าเลยครับ ไปเลือกแล้วขอดูเวลาหน่อยเนาะ ว้ายยกเว้นทอยสิบครับ โอเคเราทอยสิบเลยปึ๊บโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะป้ายสีตรง นี่ครับผม แวบแปลงร่างอ่านั่นแหละ โอเค ปึ้งนี่ครับผมคำเตือน victory เอฟเฟกต์ทาสีจะสิ้นสุดแล้วครับผม คือไม่ต้องไปกังวลอ่ะเอาจริงๆตัดน้องฟ้าตัดไป เอาซิ โอ้กู้ครับมันจะสู้อีกเนาะ มันก็น่าจะตายแล้วเนี่ยปกติ เอาละดูจะทอย เจ็ดอุ้ย อุ้ยจุกเอ้าไม่จุกรอดตายโอเคสร้างโล่ครับ โอเคทอยเจ็ดครับเออผมเจอ ที่ถามจริงว่าจบได้ไหมก็จบได้แล้วเนี่ยจบแล้วล่ะเนี่ย <laughs> จบแล้ว โอเคครับผมตาที่สองก็จะโอ้โห มีแบ็คลีมากับไวโมฮุนก็เดี๋ยวตอนนี้เล่นสองตาก่อนนะครับผมเพราะว่าคือแน่นอนว่าคลิปไอ้นี่คลิปมันเอ่ออัดยาวไปคือตอนแรกนึกว่าคลิปจะสั้นๆที่ไหนจะหูยาวเฟ้ยเลยนะครับผมโอ้โหจี้แต่ละคนเอ้ยแต่จี้แม่ง อย่างฟูทั้งนั้น ยิ่งเป็นเอ่อ แบ็คลีมัดนะยิ่งเฮียเลย โอเค มาขอดูจี้แปลงเดี๋ยวผมแบ็คลีมัดจะใส่หนึ่งกัดปัจเจอหัวปาร์ตี้สองหูกันที่ปัจจโรออฟเกาะสามถุงมือใจแมงมุมออฟป้องกันสี่เครื่องขยันดำไม่ยำออฟป้องโอ้ออฟดับเบิลโอ้ออฟดีดีเยอะมาก นิ่งครับ เออ สร้างหลุมดำ อืมทอยสิบครับไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าเออ เราไม่ได้แบบว่าอีกสักหน่อยโอเคเพิ่มค่าผ่านทางจ่ายเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทอยสองครับ สองออกออกเบิ้ลสี่เออยังได้อยู่มั้ง มั้งนะทอยสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดไปเลยลูกโอเค ก็น่าจะ จบเทอมเพียงเท่านี้โอเคจบแล้วต่อไปดาวของไอ้มูหุ่นไอ้มูหุ่นก็จะใส่หนึ่งหมวกมังกรออฟป้องกันสองวงเขียนบอกผู้พิชิตออฟเอ่อเงินมาเบิลสามเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออฟตะไม่ใช่ออฟไอ้นี่เออออฟตาลฟ้าคือหนึ่งในท่านส่วนไอ้เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ออฟออกเกาะ ออกเกาะเยอะจริงพวกมึง จะจบวิกสิ จะจบวิกให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ยเออ โอเคทอย สองกับปี ทอยหกครับ โอเค วาบครับไม่วาบครับ ซื้อ ไปโลด้วยโอเค ทอยสิบสองครับ แม่นมาก โอเคเปิด dimension ออกเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้กันนะครับ ซื้อครับ ทอยสิบครับ โอเคสวย เอ้ยเดี๋ยวกับดักสปายเงียบกิ๊บเลยลูก เงียบเกินเดี๋ยว สร้างครับจบเทิร์นมา ทอย double สี่ครับ โอ้โหจะเอาแปลงทาสีเลยใช่ไหมเนี่ยถามจริง อะ โอ้โห ห้าไม่มุดหรอก เออนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะ ที่จริงอ่ะ ผมจะทอยสองครับ เดี๋ยวทอยสองทอยสองก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะ จริงอ่ะ สิบก่อน มีออกเกาะด้วยนี่หว่าสองครับ double สิบอืมยังได้อ่ะโอเคไป แล้วก็ทอยเจ็ดครับ โอเคคือเราต้องตัดการป้ายสีก่อนโอ้เตะอุ้ยสองตัว เราจะป้ายสีตรงนี้ครับผมใครจะไปป้ายก่อนไม่ให้อ่ะเออเออ นี่ใครจะไปป้ายก่อนให้ง่ายล่ะโธ่ โอ้ย สุดๆเลย โอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ถามว่า เอ่อหนึ่งคือ support ให้เพื่อนได้ดีอ่ะคือ sup โล่อ่ะ หนึ่งคือโล่อ่ะของสเตลล่ามันเป็นโล่ของทีมแล้วเวลา sup มัน sup ได้คือถ้าเกิดใครเล่นทีมอย่างน้อยอ่ะเออใครเอาพิ้งค์สเตลล่ามานะคือกรุณาแบบว่า sup เพื่อนที่ดีอ่ะถ้าเกิดเพื่อนเล่นเก่งจริงๆอ่ะ sup ปุ๊บ คุณจะได้ผลแต่ผลตอบแทนได้ดีแน่นอนนะครับผมอันนี้คือผมเล่นคุมคนเดียวด้วยไงมันเลยแบบ ยากนิดนึงนะครับผมโอเคซึ่งถามว่า ผมซีไหมก็ไม่ได้ซีนะครับผมเพราะว่าเออ ถ้าเกิดชนะมันก็ดีใจแต่ถ้าแพ้ก็แบบเออเจ็บใจนิดนึงนะ <laughs> เจ็บใจนิดนึงโอเคนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดการใดโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย